สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับเซลล์ณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้นะครับเอารถกระบะคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันรถปี 2018 นะตัวนี้เป็น Ford Ranger All New Open Cab 2.2 นะครับ XL ปี 2018 ตัวนี้ราคาเปิดเลย 299,000 บาทเท่านั้นเองถูกคุ้มแน่นอนคันนี้บอกไว้เลยนะครับคุ้มยังไงเดี๋ยวพาชมนะครับเนี่ยนะครับกระจังหน้าเดิมโรงงานนะตัวนี้ยังสีเดิมโรงงานด้วยตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับไฟหน้าสวยๆกริบๆเลยนะครับเนี่ย ได้ตรงนี้นะครับแถมให้ ล้อแม็กซิ่งนะครับเนี่ยเราแถมให้คุ้มค่ามากนะแม็กซิ่งเราแถมให้นะครับเครื่องนะครับ 2.2 จัดได้ว่าสวยเลยนะ Open Cab ตัวนี้นะครับมือจับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับสีดำครับสวยๆแบบนี้เลยเบาะของเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับลายสวยนะตัวนี้เนี่ย เปิดแคปได้เปิดกว้างมากบอกได้เลยถ้าเป็นพวกนี้นะครับถ้าเป็นฟอร์ดเนี่ยเปิดแคปกว้างมากนะ เดี๋ยวพาชมด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับ เนี่ยแม็กซิ่งสวยๆจัดให้น็อตสีด้วยนะกริปเลยนะครับเนี่ยไฟท้ายสวยกริบๆแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับ มือจับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเดี๋ยวพาชมแม็กไลเนอร์หน่อยแม็กไลเนอร์ยังสวยๆกริบๆเลยเพราะว่ารถยังใหม่มากนะ ถ้าจะไปซื้อป้ายแดงตอนนี้ก็โอ้หลายหลายแสนเลยนะครับแต่ตัวนี้เหลือเพียงแค่ 299,000 บาทปี 18 เดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถอีกครั้งมาเดี๋ยวผมพาชมนะครับภายในของตัวรถคันนี้เนี่ยบอกว่าเดิมกริบเลยนะครับเนี่ยนะครับคอนโซลหน้าก็จะออกเป็นโทนสีดำนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ วางของได้ด้วยนะครับเนี่ย นะครับตัวนี้ก็มีที่ใส่ของให้ครบเซตนะครับแบบนี้เลยนะครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเนี่ยลายสวยมากเนี่ยผมบอกว่าลายของเขาจะสวยเลยนะถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องวางของนะครับใส่แก้วน้ำนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของได้อีกนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์6 speed นะตัวนี้พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นี่ความคุ้มค่าของเขานะครับคันนี้เดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงนะครับเนี่ยเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ โห บอกเลยว่านิ่มมากเครื่องเขานิ่มมากนะตัวนี้รถปี 2018 นะ 299,000 บาทผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะในราคานี้ ใครมาก่อนได้ก่อนผมบอกไว้เลยนะครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะครับว่าสวยขนาดไหนไปชมครับมาเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องเนี่ยจัดได้ว่าสวยกริบเลยเนี่ยนะครับ เงาวับเลยกริปผมบอกไว้เลยนะครับคันนี้ถ้าเป็น ฟอร์ดนะครับระบบเบรกของเขาก็จะเป็นระบบเบรก ABS นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยครบเซตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้นะไม่ต้องห่วงนะครับระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับเนี่ยนะครับมาดูความเดิมของห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนะครับคันเดิมนะครับคันหน้าเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับรูกลมต้องกลมนะครับรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับแสดงได้ว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับของเราเนี่ยการันตีได้เลยนะครับว่านะครับไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับคันนี้ตรวจขนส่งเรียบร้อยนะครับการันตีเลยนะครับฝากระโปรงก็เปิดง่ายนะ สำหรับผู้หญิงที่ชอบ ขับเกียร์มันนวลนะเนี่ยเปิดฝากระโปรงขึ้นสวยกริบเลยนะครับผมบอกไว้เลยใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับในราคาเพียง 299,000 บาทรถปี 2018 จดปี 2019 นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการรับจัดทำสัญญาให้ฟรีถึงที่ทำงานหรือถึงที่บ้านเลยนะครับคันนี้ก็ออกรถได้ทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเอาคันราคาถูกๆนะครับมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับรถเข้าใหม่ตอนนี้กำลังเข้ามาเลยนะครับกดติดตามมาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ